Yui in Lund นะคะ วันนี้ก็ออกมาแต่เช้าเลยมาสำรวจป่าค่ะ มาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ เจอแล้วค่ะหนึ่งดอก ตอนนี้อากาศก็เย็นขึ้นแล้วนะคะ โอ้อันนี้ดอกโตค่ะ สวยดี เจอเห็ดพิษค่ะ รสฟลุกสวามนะคะ ดอกโตมาก อุ้ยอุ้ยอันนี้เจอเห็ดกินได้ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ นี่ค่ะ เทียเกียวซบ ดอกใหญ่มาก กำลังสวยเลย กำลังกินดอกแข็งปุ๊กเลย โหแบบ ขาดีมากนะคะ สุดยอดมาก เทียเกียวซบค่ะ เทียเกียวสีอิฐนะคะ ขาขาวจุดดำๆ หาต่อค่ะ หาต่อ แวะมาดูเห็ดน้ำหมากหรือ Kantkremla นะคะ เต็มเลย ยังขึ้นเยอะเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ เน่าไปเยอะพอสมควรเหมือนกัน เพราะว่า ก่อนหน้านี้อากาศมันแห้งแล้ง อุ้ย ขาดเลย ก่อนหน้านี้นี่ค่ะมันชอบแอบอยู่ใต้หญ้า อุ้ยอันนี้เน่าแล้ว ทิ้งไว้ที่เดิมค่ะ เดี๋ยวจับหมวกดูก่อนแล้วค่อยถอน มีอีก นี่ อันนี้ก็เน่าแล้วเหมือนกัน นั่นอีก <coughs> อันนี้อ่ะ อันนี้ดอกยังแข็งอยู่ดูก่อน มันแห้งนะคะ เสียดายมันแห้งไป เยอะพอสมควร แต่ดูต่อค่ะ ตรงนี้หลายดอกเลยค่ะ มาดูกันว่าเป็นยังไง <coughs> ได้อยู่สวยงาม ต้องดูนะคะ มีขอบ มีจุดสนิมที่ขา โอเค ผ่าน ตรงนี้อีก อันนี้นิ่มแล้ว อันนี้อ่ะ นี่ก็นิ่มแล้วค่ะ ดอกนี้ล่ะ ดอกนี้ยังได้อยู่ มีขอบ มีจุดสนิม อันนี้ยังแข็งอยู่ อุ้ย มีทากด้วย ดอกแข็งมากนะคะ มีดอก มีจุดสนิม เอ้ย มีขอบ มีจุดสนิมก็เก็บค่ะ อันนี้เน่าเสียไปเยอะเลยค่ะ สงสัยโดนฝนชะ เจอบรูนซบค่ะ ดอกจิ๊ดนึง น่ารัก กำลังกินแล้วก็ตรงนี้อีก สองดอก Kantkremla ตรงนี้เพียบเลยนะคะ <coughs> โอ้ย ดอกนี่หมดละ อันนี้ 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 โอ้ย เริ่มแก่ไปแล้วค่ะ อันนี้ล่ะ อันนี้ดอกนิ่มมากละ เปลี่ยนสีแล้วด้วย เสียดายมากเลย ไปดูนะคะ เช็คลักษณะมีขอบ มีจุดสนิม เช็คลักษณะก่อน แล้วก็มีนี่อีกใต้หญ้า <coughs> อันนี้ก็ไปแล้ว อันนี้อีกดอกหนึ่งล่ะ เห็ดบินบรูนซบค่ะ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ เห็ดก็น้อยลงแล้วเราคิดว่า ดอกนี้สวยมากเลยค่ะ สมบูรณ์มาก แล้วก็อันนี้ขาของเขานะคะ แล้วหมวกเนี่ย เวลาเราจิ้มจิ้มไปสักพักมันจะเปลี่ยนเป็นสีเข้มๆค่ะ อันนี้คือบรูนซบนะคะน่าจะเป็นเห็ดเลือด ดูขาใช่แล้วขาแดงๆค่ะ เห็ดเลือดดอกเริ่มเลย อันนี้เนื้อแน่นมากนะคะ ถ้าต้มแล้วเนื้อมันจะแน่น ดีมาก ขาเหลืองนะคะ แล้วมันจะมีจุดแดงๆอยู่ข้างบน นี่ ถ้าเอานิ้วจิ้มๆมันก็จะเปลี่ยนสีนะคะ กำลังเดินหาบรูนซบอยู่ค่ะ มาเจอนี้ blomkålsvamp ดอกที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นับไม่ถ้วนแล้วค่ะตอนนี้ โอ้ย สวยงามมาก มันแก่แล้วค่ะ มันเริ่มแก่แล้ว แต่บางอันยังกินได้ เดี๋ยวลองเอาไปดูนะคะพอดีว่ากำลังมุ่นหาบรูนซบอยู่นะคะ โอ้ย เอายังไงเลยเนี่ย ขออนุญาตดึงนะคะ อือ มองไม่เห็นเลย อ่ะ เดี๋ยว ขออนุญาตค่อยๆดึงขึ้นมา อือดึงไม่ขึ้นค่ะ เดี๋ยวขอวางมาแล้วค่ะ
ดึงออกกล้องก่อนนะ
ได้เป็นแบบนี้นะคะ มันแก่แล้วอะ บางส่วนไม่รู้ว่ากินได้เปล่า เดี๋ยวเอาไปให้พี่เจี๊ยบเขาลองดูนะคะ นี้เรามาอีกแถบหนึ่งนะคะ แล้วเมื่อกี้เนี่ยเราก็มุ่นหาบรูนซบตรงเนี้ย มุ่นไปมุ่นมาไปเจอ blomkålsvamp ค่ะ เดี๋ยวจะลองถามพี่ไก่ดูว่ามันยังกินได้หรือเปล่า มันเริ่มสีน้ำตาลแล้วแหละ เพราะว่ามันสีน้ำตาลมันจะเริ่มแก่แล้ว ไม่ได้เปิดกล้องเท่าไหร่นะคะ ก็ได้มาเยอะเลยนะคะ ไปบุกมา อันไหนที่รังผึ้งมันแก่แล้วเดี๋ยวเราเอาไป ลอกออกนะคะ นี่ก็ตัดขาไปก่อน ดึงยากไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างรีบนิดนึง เพราะว่าจะไปป่านึงค่ะ เดี๋ยวไม่ทัน จะไปดูเห็ดร่มค่ะ จะไป อีกป่าหนึ่งค่ะ อยากไปดูเห็ดร่มค่ะ เทียบเกียวซบค่ะอีกดอกนึง หมวกส้มขาลายนะคะ เจอเห็ดร่มค่ะ เต็มเลย สีดอกสีดอก นี่ค่ะ เห็ดร่มขาลายนะคะ ดูขาได้ลายไฟน่ากลัว โอ้ยแห้งแล้วค่ะ แต่พอยังไม่แก่นะคะ แต่ดอกมันแห้ง อ่ะดอกที่หนึ่งค่ะ อันนี้ดอกที่สอง นี่ก็แห้งเหมือนกัน แต่กินได้อยู่ ดอกที่สามกำลังอ่อนๆเลยค่ะ เช็คตลอดนะคะว่าขาลาย อุ้ย หักเลยค่ะ ขาลายแล้วก็มี เอ่อเบ็ดที่มันเลื่อนขึ้นลงได้ แล้วก็ตรงนู้นอีกดอกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปเก็บก่อน นี่นะคะได้สี่ดอก โอ้ยดีใจมากเลยค่ะ ให้ดูชัดๆก่อนลมแรงมากนะคะ เจออีกดอกหนึ่งแล้วค่ะ เห็นคนเดินอยู่ไกลๆตรงนู้น ปกติในนี้เรามาหาคันตะเลน โอ้ยดีใจมาก ดอกสวยมากค่ะ ดอกสวยมาก ต้องไป ที่แรกกะว่าจะมาดูเห็ดร่มแล้วจะออกเลยนะคะ ตอนนี้ต้องไปสำรวจในพื้นที่ที่กว้างขึ้นอีกแล้วค่ะ จัดการถอนค่ะ อุ้ยแบบดอกงามมาก อันนี้แบบสุดยอดมากนะคะ เห็ดร่มค่ะ ดอกนึงแล้วค่ะ เห็นแต่ไกลเลย ดอกตูมสวยมากไปดูด้วยนะคะ
จริงๆกัน
การถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว อุ้ยอันนี้แบบว่ากำลังจะบานค่ะ สวยมาก สวยมาก อ่อนแบบ กำลังกินเลยค่ะ ไปต่อ ไปต่อค่ะ
ดอก
เกือบพลาดไปแล้ว เพราะว่าเดินเร็วไปหน่อย โอ๊ย นี่ดอกเล็กมากอะ เพิ่งออก ยังไม่พ้นหญ้าเลย ก็นี่นะคะ เห็ดร่มขาลาย ดอกค่ะ มองไกลๆเหมือนเห็ดพิษมากเลย เดินเลยไปละ กลับมาดูอีกทีหนึ่ง มองไกลๆเหมือนเห็ดพิษมาก แต่ว่าคือเห็ดร่มนะคะ ขาลาย เหมือนกัน โอเค เก็บไปค่ะ ดอกหนึ่งแล้วค่ะ เด่นเป็นสง่ามาแต่ไกล อุ๊ย ดอกใหญ่ด้วย อืดถอนเลยค่ะ กินได้ไหมยังกินได้อยู่ ยังรอดค่ะ ยังรอด ยังกินได้อยู่ ขาลายนะคะ ยิ่งเขาโตมากๆค่ะ เขาจะลายแบบว่า ฟอยชัดเจนมาก ก็เป็นผลงานเห็ดร่มทั้งหมดของวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บบรูนซบต่อค่ะ จะไปพักขาแป๊บหนึ่งเมื่อย <laughs> แล้วก็จะไปต่อนะคะ
ซบดอกงามๆค่ะ ตรงนี้หลายดอกเลย อุ้ยดอกเล็กๆน่ากินทั้งนั้นเลย
เออ อันนี้ไม่ใช่ ต้องดูดีๆนะคะ เราดูทุกดอกเลย บางทีมันสีน้ำตาลเหมือนกัน แต่มันไม่ใช่นะคะ อันนี้สวยมากเลยค่ะ โอ๊ย เน่าแล้ว พูดเลยค่ะ เช็คสภาพว่าเป็นยังไง ยังได้อยู่นะคะ อันนี้ที่เก็บได้ในเวิร์กนี้นะคะ ดอกสวยมากค่ะ ดอกละคำเลย เนื้อแน่นมากแบบนี้ ย้ำลานะคะ ดอกสมบูรณ์มากตรงนี้ อันนี้มันโดนแดดนะคะ สีมันจะเข้ม นี่ เนื้อแน่นสมบูรณ์มากเลยค่ะ ขาใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ไม่เสียแรงที่บุกเข้ามานะคะเนี่ย แล้วก็นี่เก็บมาแล้วดอกนึงใหญ่มาก บรูนซบเหมือนกันนะคะ โอ้โหขาใหญ่โตมากเลยค่ะ สุดยอดมาก แล้วก็มีตรงหลายที่นะคะอลังการมากนะคะ
ยอดอลังการ
อันนี้อลังการมากเลย ดูดอกเก๋มาก บรูนซบนะคะ ร้านนี้ก็แบบว่าขาโตๆค่ะ